สู้สู้สู้
เพราะตอนนี้เนี่ยนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็คือ จะเป็นภาคบังคับแล้วว่าตอนนี้คนที่เลี้ยงสุกรเลี้ยงแม่พันธุ์เกิน เก้าสิบห้า แม่หรือเลี้ยงหมูขุนเกิน ห้าร้อย ตัวเนี่ย ต้องได้ผ่านการอบรมแล้วก็ต้องขอมาตรฐาน จี เอ พี ณตอนนี้ของเราก็เลยมีนโยบายเพื่อส่งเสริมเกษตรกรคนที่ยังไม่มีโอกาสในส่วนนี้ให้ได้รับเอกสารให้ครบถ้วนในการที่จะขอมาตรฐานฟาร์มเพื่อ ให้เข้าสู่ระบบระเบียบของหน่วยงานราชการ สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยตอนนี้ประเด็นหลักของคนเลี้ยงหมูก็คือมันจะมีอยู่สองเรื่องนะครับคือเรื่องราคาแล้วก็เรื่องโรคราคาเนี่ยเราก็ต้องอัพไปเรื่อยว่าณตอนนี้สถานการณ์เรื่องราคาของบ้านเรากับของประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ของโดยส่วนรวมนี่ไปอะไรมายังไงแล้วก็เรื่องโรคตอนนี้เราก็ต้องได้อัปเดตไปเรื่อยเพราะโรคเนี่ยมันจะเดินตามหน้าเราไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ตามให้ทันโรคเนี่ยผลเสียหายมันจะมาอยู่ที่เราเอง คือเกษตรกรเนี่ยรายย่อยเนี่ยบางบางทีทั้งทั้งรายย่อยและรายใหญ่นะครับสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือการก้าวทันก้าวให้ทันเรื่องโลกว่าณตอนนี้สถานการณ์เรื่องโลกสถานการณ์เรื่องต่างๆเกี่ยวกับวงการหมูนี่ไปอะไรมายังไงเราต้องอัปเดตได้เรื่อยๆนะฮะ
ขอขอบพระคุณครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับโดยภาพรวมวันนี้คนก็เข้าร่วมสามร้อยคนตอนแรกเราตั้งไว้ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนครับพอตอนนี้ก็มาวันนี้ก็ร่วมสามร้อยละ ต้องขอบคุณทางสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติผู้สมาคมผู้เลี้ยงสุกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ คณะมหาวิทยาลัยคณะสัตวแพทยศาสตร์แล้วก็คณะ ผู้ ที่เป็นวิทยากรทุกท่านที่มาให้ความรู้แก่เกษตรกรแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ สปอนเซอร์ห้างร้านต่างๆที่ ช่วยเหลือแล้วก็ให้ งบประมาณในการให้เรามีงานวันนี้ได้